พอกันหมดป่ะ
จับขอบสองขอบเอออย่างนั้นคือ วางลงก่อนเลยอย่างนี้
พอป่ะ
ติดเทียบ ไอ้ดีเวทอะมึงทิ้งเกลื่อนอย่างนี้เลย หามึงไม่ใช่หาง่ายๆนะเนี่ยกูบอกมึงให้ โลก็เท่าไหร่ได้ซื้อมาเนี่ย
ยี่สิบห้าสตางค์ไม่ถึงป่ะ
วาง เดี๋ยวเลื่อนมากลางหน่อย ยกเลื่อนมาหามานี่เลย
นี่ต่อข้างบนนะพี่
ต่อข้างบนออกมาตก เออพอพอพอเดี๋ยวช่วยกันยกคนละแถบเลยนู่น
ต้องง้างนะ ต้องง้าง
ล้างได้ไหมครับ
เออโอ้
โคตรโคตรง่ายนะจะเป็นเนี่ย
มันต้องตัดห่างๆนี้ถูกแล้ว
ใช่ไหมจุกเลยดิ อ่ะต่อไปถ่าย เฮ้ยเอาไว้นอกไว้ในดูนะ
เหมือนเหมือนเดิมไงไว้ไหนอ่ะ
เหมือนเดิมนะเข้าในเพื่อนนะ
เข้าแล้ว
อันนี้ช่างทำมาอ่า ยี่สิบห้าปีครับ แน่นอนที่สุด ติดตั้งง่ายที่สุดเลยครับ สยามโอริโอชัวร์ ไทยปิงปองนี่สมแล้วก็เป็นที่หนึ่งของประเทศไทย
ด้านออกหน่อยนะ นิดเดียวนะ เดี๋ยวปะ
ได้ไหมครับ ได้ไหม
บนนี้พอดี
โอ้โหยิงก็เล็กตัวมา
ต้อง ดันมาทางกลางไหม
อ่ะ
จับไว้จับไว้ พ่อจับไว้
เลย
ฮะ
จะดันหาหวยอะไร
แล้วบอกให้ดึง
โอ้ยืนไม่ถนัดไง
จะเอาไงกับพ่อเนี่ย
อ้าวเวท
อ้าว เวทมา พร้อมยิง ยิงนี่ทุกดอก
เสมอเปล่าล่างดูดิตัวบองหน่อยลูก
ออกมาทางนี้
เออตัวนี้หน่อย
ครับ วัดระดับหน้าต่าง ทำกรอบวัดระดับระยะ เจาะหน้าต่างครับ ช่างเราทำลักษณะนี้ครับ ทำการเจาะ ทำเป็นแบบก่อนนะครับ แบบหน้าต่างแล้วก็จะทำแล้วก็จะเจาะ เจาะตีเส้นวัดระดับน้ำ เจาะครับ โอเคครับ เอาเลย ดันมาดันมา ดันมาดันมา ดันมาดันมาเรื่อยๆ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 โอเค อ้าวเริ่มเริ่มประกอบแล้วนะครับ ราง ผนัง ปิงปอง ความหนา สิบเซนครับ
เอาถึง
เริ่มประกอบแล้วครับ ทำเป็นร่องรางนะครับ
เอาเลย
เริ่มเลื่อนแล้วครับ
เอา ถึงอีกวะ ถึงอีกถึงอีก
เริ่มประกอบแล้วนะครับ
เอาล้าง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  ล้างเดียว
สวัสดีเพื่อนช่าง ตอนนี้ทำการเจาะหน้าต่าง ติดผนังปิงปองนะครับ ทำการเจาะหน้าต่าง เจาะช่องหน้าต่าง วิธีการของช่างศรีสะเกษเครื่องเย็นศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ทำการเจาะหน้าต่างแล้วครับ ดูการเจาะหน้าต่างนะครับ ของช่างศรีสะเกษเครื่องเย็นศรีสะเกษครับ ก็ จะเป็นลักษณะนี้ครับ เจาะหน้าต่างแล้วก็ จะใส่รางเขาเรียก รางซีนะครับ หรือ รางพับ รางบนรางพับเขาเรียกนะครับทำการใส่มาเอามาใส่ เอามาใส่ เริ่มใส่นะครับเราจะเอียงนิดนึงเราจะตัดให้มันพอดี วิธีการนะครับจะเอียงนิดนึง ครับเราจะจับค่อยๆจับเข้าไปครับ ค่อยๆไปนะครับค่อยใส่เข้าไปครับ นี่จะค่อยๆไหลเข้าไปนะครับ เดี๋ยวฮะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไหลเข้าไปนะครับ ข้างล่างก็เขาจะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ช่างศรีสะเกษเครื่องเย็นครับใส่เข้าไปแล้วครับ เราจะติดกระดาษกันกันถลอกไว้ก่อนนะครับ ติดกันไว้ก่อนนะครับ เจาะเข้าไปจะเนียบเลยครับ ครับจะติดนักกัน แต่ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตัด ตัดตัวนี้ยันนะครับ นะครับ ก็เสมอนะครับ จะเสมอเรียบ นี่นะครับ เสียบเข้าไปง่ายได้ครับ ทำการเจาะหน้าต่าง ครับ ทำการเจาะหน้าต่าง จะลักษณะนี้ครับ ครับ นะครับ ครับทำการเจาะหน้าต่างแล้วครับได้ สามบานครับสามสามบานนะครับ ลักษณะนี้ครับ ครับ เจาะหน้าต่างแล้วครับค่อยเจาะไปครับ เจาะแล้วเสียบ เรียกรางบนนะครับ บานรางพับรางบน ใช้เหล็กครับ เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก สี่นิ้ว รางพับ ใช้เป็นเหล็กครับ สี่นิ้ว ครับ ทาสีเรียบร้อย ครับ ใส่เข้าไปแล้วครับ